สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสุผู้สุคน
สวัสดีค่ะ
มาพบกับคุณแม่เก้งน้อยเด้อมื้อนี้ ได้เมนูเด็ดครับมื้อนี้พี่น้อง
ได้เมนูเด็ดบ่ลูก
สิมาเฮ็ดเมนูหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง
โอ้อีแม่สิลาบเทาได้ลูก
นี่ครับ
ลาบเทาแม่ล้างแม่ซับแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลูก
เอา สาหร่ายอีสานนะครับผมลาบเทา
แม่นสะอาดสะอาดลูกเทาตองนี่
เครื่อง
เครื่องกะอันนี้พวกไอ้ผักแพรวผักหอมผักอีหยังลูกผักไอ้รวมต้นหอมผักชีอีหยังอันนี้มีเขือคืนลูกมะเขือคืนถั่วตะไคร้ข่าสับใส่กันนะคะ
มีหยังแหน่ มะเขือคืน ตะไคร้ข่าแล้วก็มีอะไรเนี่ย
มีหอยลูกหอย
มีหอยด้วยอ๋อ
หอยเชอรี่ กุ้ง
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 ไปได้มาจากทางไหน
โอ้ตลาดพู้นแล้วลูก
<laughs>
เออ แม่บ่เคยเห็นวิธีจักเทื่อเนาะแต่ก็บ่ฮู้ดอกเด้อว่าโซน ไอ้จังหวัดเพิ่นบ้านเพิ่นไอ้อันนี้คือเฮาอยู่บ่
อ๋ออันนี้
แต่ถ้า
น้ำต้มมาก็ใส่หัวจังไคร้นะครับผม
แม่นลูก
ใส่กุ้งลงไปก่อนเลย นะครับ
ใส่ปลาร้าก่อนลูก
ปรุงก่อนเลยเหรอ
เอออันน้ำปลาร้าก็ใส่ในนี่แล้วลูกใส่ในหม้อต้มให้มันสุกว่างั้น
นี่นะ
ตอนไปใส่น้ำมันจั่งนัว
หอมใช่เนาะ
อืม หลายแท้พี่น้องสิว่าแล้วเนาะเค็มซะแล้วเนาะ
ก็สิเค็มนัวพอดีนะครับพี่น้อง บ่ได้แบบเค็มแห้งเด้อ แล้วก็สิหอมพร้อมล่ะ แล้วกิ้งน้อยก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งพร้อมล่ะมื้อนี้ คิดอยาก
ฮ้อนแต่ดึกแต่แท้เนาะลูกเนาะ
มีสองเมนูที่มื้อนี้
แล้วแต่บังหำแล้วอยากอะไรลูก
กินทั้งสองเมนูเป็นจั่งใดคือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้เบิ่งน้ำหนักเจ้าของอยู่บ่เนาะ
<laughs> มื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย
หอยเฮานี่แม่ไอ้ลวกแล้วใส่ตู้เย็นไว้ลูกลวกอีกทีหนึ่ง
หอยลงไปครับ
พริกนี่ใส่เลยได้ลูก
พริกเราก็ตำไว้แล้วนะครับพี่น้องพริกสดเด้อ
พริกสดลูก
ใส่ลงไปเลยครับ
บ่ได้ใส่หม้อเด้อบังหำ ใส่ในนี่ได้
เอ้าคือได้ใส่ในนี้ไหม
ใส่ในนี่ได้ลูก เอาเผ็ดอยู่บ่ กินเผ็ดอยู่บ่
เผ็ด พอดีนะ
นะปิด
คือได้เอาใส่ในนี้
ใส่นี่ล่ะเดี๋ยวมันก็สุกลูกปิดแก๊สใส่บังหำ
ปิดเหรอ
เออผดปังๆแล้ว
อ๋อ อ๋อ เราบ่ได้ว่าสิเฮ็ดแนวนั้นเราเอาน้ำต้มได้ที่แล้วก็เอามาเทใส่ใน มันสิสุกเหรอแม่เท่านะ
สุกแล้วลูกถ้าต้มมันก็สิเหลืองเหลืองแห้งลูก
อ๋อ
แม่น
คันเราเฮ็ดอันนี้มันสิยังแบบ
แม่น
เทาเราสิยังเขียวอยู่
เออวิธีเฮ็ดบังหำแต่น้ำร้อนผดปุกๆเลยได้ลูก
โอ้ อ
เห็นืบ่เนี่ย
ม สีเขียว
ใส่กุ้งแซ่บเด้อบักหำ
สีเขียวสดเลยครับพี่น้อง
เออ
ลาบเทาเด้อ สาหร่ายอีสานครับ
ต้องเอาน้ำฮ้อนๆ ถ้าแบบว่าเพิ่นบ่คักก็เอาขึ้นค้างอีกจักหน้อยลูก มาปรุงละบัดนี้ ใส่ข้าวคั่วลูก
ข้าวคั่วพร้อม
ผงนัวเฮานี่อยู่ใส่ผงนัวนี่
ขาดบ่ได้อีหลีเนาะ อันนี้เนาะ
ลี่ก็ต้องหา
ขาดบ่ได้อีหลี
ลงเป็นตานัวแท้หมดนี่
ผงนัวใส่ลงไปนะครับพี่น้อง
คนให้มันเย็นสักพักจักหน่อยลูก จักหน่อย ตามด้วยเครื่องได้แบบนี้ ลงไป
ข่าซอย ตะไคร้ซอย หมากถั่ว มะเขือคืน
อันนี้พวกหอมเปรย์ สะระแหน่ ต้นหอม ผักชี ผักแพวลูก
ผักแพวขาดบ่ได้เด้อ
ขาดบ่ได้แล้วบักหำ
อย่าลืมใส่ผักแพวนำเด้อพี่น้อง เป็นเมนูสุขภาพเลยนะ
ปาทิโท เก่งน้อย
บ่รู้แหละ ตอนนี้รู้สึกแบบว่าหอมแฮง
ท้องฮ้องขึ้นมาทันที
แม่น แค่กลิ่นแบบ กลิ่นหอมน้ำปลาแดกอะ แล้วก็ผักเผือกเครื่องผักต่างๆ หอมฟุ้งเตะจมูกขึ้นมาเลยครับพี่น้อง
ชิมก่อนนะลูกเด้อ โอ้โห โอ้ย ลืมลูก ลืม <laughs> ลืมบักนาว
เอา ต้องใส่บักนาวนำบ่
แซ่บแซ่บบักหำ
ใส่บักนาวนำเด้อครับพี่น้อง
ใส่บักนาว ส้มปลาแรมจักหน้อยลูก
นี่
แซ่บแล้วบัดนี้ บักหำสิซิมอยู่บ่ลูก
ยัง
ยัง
ตักใส่ถ้วยน้อยเอาเจาะ
ปาโถมเนี่ย เดี๋ยวสิกินเบิดลูกอันนี้ หลายแท้ๆ เก่งน้อยสดให้หมดเด้อ
เอา
เสียงนาฬิกาปลุกไปนะ นี่ลูก เป็นตาแซ่บคักเลยเนาะลูก
สด ฮ้อนๆ ให้พี่น้องเบิ่ง นั่นนะ
ลูกแซ่บแซ่บแซ่บ
เอ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บแฮงบ่คะ มันนานๆ ได้กินลูก
ขอตัวไปแซ่บๆ ก่อนเด้อ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ขอตัวไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ